แบบฝึกหัด เก้าจุดห้า การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูป เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีโดยใช้แบบของรูป อย่างละสามรูปนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่รูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ยกตัวอย่างเป็น ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปวงกลมนะคะ ต่อไปรูปวงรีนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขียนรูปตามข้อกำหนดโดยใช้แบบของรูปนะคะ รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลมนะคะ เราก็จะวาดวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปวงกลมอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็วาดสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็วงกลมนะคะ ต่อไปนะคะ วงรีอยู่ในรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราก็วาดสามเหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็วงรีนะคะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมอยู่ในวงรีนะคะ เราก็วาดวงรีก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็ใช้แบบของรูปทาบแล้วก็วาดให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีให้เป็นภาพตามจินตนาการ โดยใช้แบบของรูปนะคะ เราก็จะวาดตั้งชื่อภาพว่า บ้าน ของฉันนะคะ เราก็จะวาดตัวบ้านนะคะ โดยใช้สี่เหลี่ยม ต่อไปก็จะเป็นหลังคานะคะ ใช้สามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นประตูนะคะ ต่อไปจะเป็นที่เปิดประตูนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าต่างนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็วาดให้สวยงามแล้วก็ระบายสีนะคะ